มาดูทางด้านของรัฐบาลที่ได้มีการออกมาเตือนพี่น้องประชาชนเราเฝ้าระวัง 6 โรคในช่วงปีใหม่นะคะคุณผู้ฟังซึ่ง จะเป็นโรคที่ติดต่อจากต่างประเทศด้วยนะคะเพราะว่าชาวต่างชาติเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็ แนะนำนะคะให้หมั่นสังเกตในเรื่องของอาการหลังเดินทางกลับถ้าหากว่ามีอาการผิดปกติให้รีบพบแพทย์เลยทันทีเมื่อวานนี้ที่ผ่านมาค่ะนางสาวศศิการวัฒนจันทร์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้บอกนะคะว่ารัฐบาลห่วงใยสุขภาพพี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่มีการเดินทางท่องเที่ยวแล้วก็พบปะสังสรรค์ของคนจำนวนมากโดยเฉพาะตามแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็สถานที่สำคัญสำคัญต่างๆทำให้มีโอกาสติดเชื้อโรคได้ง่ายนะคะก็ขอให้เฝ้าระวัง6โรคต่อไปนี้ค่ะคุณผู้ฟัง 1ก็คือโควิด -19 ค่ะปัจจุบันแนวโน้มผู้ป่วยเพิ่มขึ้นนะคะเนื่องจากประเทศไทยเข้าสู่ฤดูหนาวเชื้อไวรัสก็แพร่กระจายได้ดีนะคะหลายท่านคิดว่าหมดไปแล้วยังไม่หมดยังคงมีอยู่นะคะ2ก็คือไข้หวัดใหญ่เมื่อเข้าสู่ฤดูหนาวนะคะแนวโน้มการระบาดของโรคติดเชื้อนะคะระบบทางเดินหายใจนะคะก็มักจะเพิ่มขึ้นฉะนั้นเนี่ยก็จึงขอ แนะนำเน้นย้ำนะคะให้พี่น้องประชาชนเราตระหนักในเรื่องของการป้องกันการป่วยนะคะโดยดูแลสุขภาพนะคะสุขอนามัยส่วนบุคคลอย่างเคร่งครัดล้างมือบ่อยๆด้วยน้ำและสบู่หรือใช้แอลกอฮอล์เลี่ยงการนำมือมาสัมผัสจมูกปากตาถ้าหากว่าสถานที่ปิดหรือแออัดควรที่จะสวมหน้ากากอนามัยไม่ใช้ของใช้ส่วนตัวร่วมกับผู้อื่นแล้วก็หลีกเลี่ยงการใกล้ชิดผู้ป่วยโรคระบบทางเดินหายใจค่ะ3ค่ะก็คือโรคไข้เลือดออกอันนี้ก็ยังพบผู้ป่วยสูงอยู่นะในภาคใต้เนื่องจากสภาพอากาศที่ยังมีฝนตกและน้ำท่วมผู้ป่วยส่วนใหญ่ก็เป็นกลุ่มวัยเรียนกลุ่มผู้สูงอายุ65ปีขึ้นไปแล้วก็ผู้ที่มีโรคประจำตัวการป้องกันก็ยังเน้นย้ำการ กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายพร้อมกับจดจ่ายยากลุ่ม NSAID นะคะให้แก่ผู้ป่วยที่สงสัยว่าป่วยเป็นไข้เลือดออกแล้วก็แนะนำให้ทายาทเนี่ย ให้ทายานะคะแนะนำให้ทายากันยุงเพื่อที่จะไม่ให้ยุงกัดนั่นเองค่ะ4ก็คือโรคไอกรนค่ะเป็นโรคติดต่อเป็นโรคติดเชื้อทางเดินหายใจติดต่อผ่านละอองฝอยที่อาจจะเกิดจากการไอหรือจามนะคะติดได้ง่ายนะคะในเด็กเล็กหรือผู้ที่ไม่ได้รับวัคซีนการป้องกันโรคจะมีอาการคล้ายไข้หวัด คล้ายหวัดนะคะเช่นไอ นะคะภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงพบว่าบ่อยในเด็กอายุต่ำกว่า1ปีนะคะเช่นไอเป็นชุดนะคะยาวจน หายใจไม่ทันนะคะหอบเหนื่อยก็อาจจะเกิดภาวะหยุดหายใจแล้วก็เสียชีวิตได้นะคะแนะนำให้ผู้ปกครองพาบุตรหลานไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคไอกรนด้วยนะคะ ส่วนต่อมาค่ะ โรคที่ 5 ก็คือโรคอุจจาระร่วงเฉียบพลัน แล้วก็อาหารเป็นพิษนะคะ ซึ่ง โรคนี้นะคะก็เกิดขึ้นจากเชื้อ โนโรไวรัสค่ะคำแนะนำสำหรับพี่น้องประชาชนในการป้องกันให้ยึดหลักสุกร้อนสะอาด กินอาหารปรุงสุกใหม่ ไม่กินอาหารดิบหรือสุกๆดิบๆนะคะ อาหารปรุงสุกที่เก็บไว้นานเกิน2 ชั่วโมงนะคะ ต้องอุ่น ร้อนก่อนกินทุกครั้ง แล้วก็ล้างมือด้วยน้ำสบู่ แล้วก็น้ำให้สะอาดทุกครั้งเลยนะ ก่อนที่เราเนี่ยจะหยิบจับอาหาร เลือกน้ำที่มีเครื่องหมายอย.ด้วยนะคะ 6 ค่ะ ข้อสุดท้ายก็คือโรคติดเชื้อสเตรปโทคอคคัสซูอิสนะคะ หรือว่าโรคไข้หูดับนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นโรคติดต่อระหว่างสัตว์และคนนะคะคุณผู้ฟัง เชื้อเนี่ยจะอาศัยอยู่ในระบบทางเดินหายใจส่วนบนของหมู ติดต่อผ่านการรับประทานเนื้อหมูที่ ปรุงสุกนะคะ ฉะนั้นก็ขอแจ้งเตือนไปยังพี่น้องประชาชนเราขอให้หมั่นสังเกตอาการนะคะว่ามีอาการผิดปกติเหล่านี้นะคะให้รีบไปพบแพทย์ใกล้บ้านนะคะ แล้วก็หรือว่าจะเป็นการยกตัวอย่างอย่างใกล้ชิดกับครอบครัว โดยเฉพาะเด็กเล็กผู้สูงอายุ แล้วก็กลุ่มเปราะบางทั้งนี้เนี่ยก็ขอให้พี่น้องประชาชนเราระมัดระวังนะคะในเรื่องของโรคติดต่อจากต่างประเทศนะคะเช่นไข้หวัดนกฝีดาษวานร แล้วก็ ไข้โอโรพุตนะคะโดยเฉพาะผู้ที่เดินทางไปยังต่างประเทศที่มีการแพร่ระบาดนะคะแล้วก็กลับเข้ามาในไทยเรา ถ้าหากว่ามีอาการผิดปกติก็ขอให้รีบไปพบแพทย์ทันทีเลยก็แล้วกันนะคะ